สวัสดีครับท่านผู้ชมมาดูวิดีโอชุดนี้นะครับแอดมินคอนเซปต์การเดินชุดนี้คือ เดินค้างคาวทั้งไปและกลับนะครับก็คือทั้ง เดินก่อนและเดินหลัง เดินค้างคาวนะครับ ค้างคาวทั้งเดินก่อนและเดินหลังนะครับ <coughs> ขึ้นมาแล้ว มานี่ แบทแมนมาแล้วนะครับ แบทแมนแบทแมน ขึ้นไปตรงนี้ <coughs> ขึ้นไปตรงนี้นะครับผม ขึ้นมา ขึ้นมา หลบไปนี่งานนี้ ไม่ต่อถ้าต่อโดนบีบมาเรื่อยนะครับไม่เอา ปัดขวาดีกว่า มานี่ แทรกไปนี่ มานี่ ไปนี่ครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ คู่แข่งคิดอยู่ อย่าบอกนะว่าเราชนะเพราะเวลาหมด <laughs> ผมยังชอบเลยนะ คิดช้าๆเนี่ย เสร็จเราเลยนะครับ เดินไปเลยคิดอะไรเยอะแยะแพ้ก็ตั้งใหม่แพ้ก็หาหมุนหาคู่ใหม่ คิดอะไรเยอะแยะพวกไปเลย ครับคิดอะไรเยอะแยะ เดินแล้วแพ้ยังดีกว่าไม่ได้เดินแล้วเวลาหมดแล้วแพ้นะครับ ได้เดินแล้วแพ้ยังดีกว่านะครับ เสียเวลาคิดนานทำไม <coughs> มานี่ ยังไงก็ต้องคนละตัวแหละเนาะงานนี้ครับผม วัดกันที่ปลายกระดาน ทีนี้วัดกันที่ปลายกระดาน มานี่เขาจะเข้ากิน ไปทางนี้ให้เขาเข้ากินไม่ได้ ให้เขาเข้ากินไม่ได้ เข้ากินนี่เช่นกัน น่าจะเสมอนะผมว่า ไม่เอาครับ เขาไม่เอาคนละตัว เขาไม่กินคนละตัว เขาเดินหนี เดินหนี เดินหนีมาเลย เอาแล้วครับ จับนู่นเลย ถอยมานี่ งานนี้ เสร็จแล้วงานนี้ เลาะมานี่ก่อน เลาะมานี่ก่อน เอาละครับ เลาะไปนี่ก่อนเผื่อได้ต่อ2 10 14อะไรประมาณนี้ ต่อ2ต่อ3เฮ้ย ไม่โดนไหมวะ สมมติว่าเราเดินไปให้กิน แล้วเขาจะเลือกกินไหน เขาจะเลือกกินไหน เขาคงไม่กิน17เขากินมาทางนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็กินไปนี่ เราก็กินไปนี่เลย3ต่อ3ครับผม แต่หมากเขาเดินยากนะครับ17กับ22เดินยาก หมดเวลาซ้ำโอ้ย <laughs> เดินตัวไหนสักก็ไม่เดิน เรียบร้อยชอบมากครับ ชนะแบบนี้ <laughs> ชนะแบบเวลาหมด มานี่ ขึ้นไป ถือว่าฟุกไปนะครับ เราดวงดี ดวงเฮงครับวันนี้ มานี่ครับผม อย่างที่ผมบอกแล้ว แพ้เพราะได้เดินแล้วแพ้ยังดีกว่าแพ้เพราะเวลาหมดนะครับ แพ้เพราะได้เดินแล้วแพ้ ยังดีกว่าแพ้เพราะว่าเวลาหมด มานี่ ขึ้นนี่ก็ ไปนี่ครับผมไปนี่เลย <coughs> มานี่ ต่อขึ้นไปเลยงานนี้ เสียบมุมเข้าไป มานี่ หนีออกไป มานี่ ต่อออกไปครับงานนี้ต่อออกไป เสียบมุมเข้าไป10 15ไม่ได้โดนต่อ2ต้องมาทรงนี้ มาทรงนี้เราก็ขึ้นไปนี่นะครับขึ้นไปนี่เลย11 15ไหมหรือ10 15ขึ้นมาทรงนี้ไม่เบียดไม่แซะเข้ามาไปนี่ ไม่เบียดไม่แซะก็ไปนี่เลย เอาละครับ ขึ้นมายังไง ตอบตัดไปเลยนะครับตัดอนาคตไปเลย เมื่อกี้เราชนะเพราะ เวลานะ คราวนี้เราอยากชนะเพราะเกมบ้าง <laughs> ชนะเพราะเวลาบ่อยหลายก็ดีว่าโอ้โห แต่ละอย่างมีแต่ดวงทั้งนั้นเลย อันนี้ยอมนะครับเขายอมเลยนะ อันนี้ยอมอันนี้ยอม ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับค้างคาวค้างคาวเกือบลืมว่าตัวเองเดินอะไรนะ <laughs> ค้างคาวเนาะค้างคาวอยู่นะครับ เราอยู่กับเมนูค้างคาวนะครับตอนนี้ หรือว่าแบทแมนแบทแมน เมนูค้างคาว <coughs> ขึ้นมานี่ เมนูค้างคาว ขึ้นมานี่ ขึ้นไปนี่ ขึ้นมานี่ ขึ้น ไปนี่สิ ขึ้นไปนี่ ค้างคาวขาเดียวค้างคาวปีกเดียว อีกปีกหนึ่งไม่กลาง <laughs> ก็คือไม่ยก1ไป5นะครับไม่ยอมยก1ไป5ขึ้นนี่ บดเข้าไปเลยค้างคาวค้างคาว ขึ้นมานี่ ต่อนำไปเลยงานนี้ต่อ ลำนำต่อลำนำขับขานไปเลย อ้าวดูโยนสองเขาโยนสองครับผมงานนี้ เขาโยนสองแล้ว มับมับ สุดยอดงานนี้ เฮ้ยเรามีโอกาสได้กินฟรีไหมโอ้เขาสวนได้นี่หว่า20-16เขาสวนได้อยู่เขาสวนได้สวนได้ เข้านี่ แบบนี้เขาสวนไม่ได้นะครับ ไปนี่เราอย่าเพิ่งฉากออกไป เราเกาะไปก่อน ให้23มา19ไม่ได้ก่อน คือถ้ามาก็โดนกินฟรีเราเกาะไว้ก่อน เอาละครับ งานนี้มีเงื่อนไข <laughs> คู่แข่งบอกอะไรวะ งานนี้มีเงื่อนไข เอาแล้วเสียหนึ่ง เขายอมเสียหนึ่งเพื่อมาเข้าฮอตงานนี้ ลงไปจะไปเข้าฮอต หนีออกมา จะไปเข้าฮอตเช่นกัน หนีมานี่ จูงนางเข้าหอ ไปนี่ จูงนางเข้าหอโอเคไปนี่ มานี่ เข้ากินแล้วหนึ่งนะครับ กินฟรีแล้วหนึ่ง ปล่อยกินฟรีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ เข้า กินหนึ่งตัว หลบไหม หลบไหมเอ่ย ดักหน้าแล้วหนึ่ง หุบเข้ามาทางนี้ บีบให้เขาเดินยากๆก่อนบีบให้เดินยากๆนะครับ ไม่ยอมเดินฮอต หนีออกไปก่อนอันตรายตัวนี้เดินไม่ถนัด ต่อสองไหมไม่ดีนะครับ <coughs> ไม่ดีแน่27 23ไม่ดีแน่ จับกินฟรีเฉยๆก่อนงานนี้ เอาละครับ พิเศษแน่งานนี้ พิเศษพิเศษ <coughs> เรียบร้อยครับ คู่แข่งยอม ขึ้นไป งานนี้มานี่ก็ขึ้นไป เราจะเป็นค้างคาวนะครับ เราเป็นค้างคาว มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ก็ขึ้นนี่นะครับ มานี่ก็ขึ้นนี่ ต่อสองไปเลยจ้า ต่อสองไปเลยงานนี้ ต่อสองไปเลย ขึ้นนี่ สะบัดไปเลยงานนี้นะครับ สะบัดออกไป <coughs> ขึ้นนี่ ดักหน้าไว้ก่อน มานี่ ขึ้นนี่ดักหน้าไว้ก่อน มานี่ครับผม ไปนี่สิ ไปนี่สิ มันยังมีดิ้นได้เว้ย ยังดิ้นได้ ยังดิ้นได้ ขึ้นนี่ยังดิ้นได้ เอาละครับ ไปทางนี้ เอาแล้วเขาไม่อยากให้เราเข้าฮอตนะครับ <laughs> เขาต่อหลบแล้ว อู้ไม่ดีเลยนะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไม่ดีเลยเกมนี้ เกมนี้น่าจะแพ้นะครับ ดูลักษณะผมแล้ว ผมว่าไม่รอดแน่ เข้าฮอตก็ยาก ดูลักษณะแล้วน่าจะไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด เดินไปให้สุดๆก่อน ดูซิว่าจะแพ้แบบไหน เดินหนีเฉยเลยไม่ต่อนะครับ ไม่ต่อก็น่าจะไม่แพ้นะ <laughs> ที่จริงน่าจะต่อนะ เป็นผมผมจะต่อนะครับ เป็นผมผมจะต่อ ขึ้นนี่ เราเข้าไม่ได้เราต้องเดินตัวนี้ก่อน คือเราเข้าไม่ได้ทั้งสองตานั่นแหละ ขึ้นนี่ ไปนี่ครับผม โอ้ยเกมนี้สุดๆเลยครับ เกมนี้สุดๆเลย มานี่ เกมนี้สุดๆเตรียมฆ่าฮอตเหมือนกันแหละ เขายังเตรียมฆ่าฮอตเราเลย ไปนู่นเลย ถอยมานี่เราเข้าฮอตหมายเลข2ไม่ได้นะ เราเข้าไม่ได้นะครับ เอาละครับคู่แข่งจะทำยังไงดี คู่แข่งเข้านี่ เราเข้าฮอตตานี้งานนี้ตีคู่เลย ตีคู่ตีคู่ ขย่มมานี่ กิน2ไปเลยดีกว่าต่อ2ก่อนต่อกิน2ฟรีๆไปเลย นะครับเปาะเปาะไปนี่เลยครับงานนี้ มานี่ก็ ดักฆ่าฮอตทางนี้3 ต่อ 2นะครับ อย่าลืมนะว่าเรามี3เขามี2มานี่ก็ เดินหนีไปก่อนเพราะเรายังฆ่าไม่ได้ จับกินเหรอ มานี่ครับผมมานี่มานี่ก่อน อ้าวก็เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยเลย โอเค